ผู้โดยสารเนี่ยเป็นที่เป็นคนไทยเสียชีวิตระหว่างทางที่จะกลับมาไทยพอดี<ม>ก็คือเลยตัดสินใจที่จะต้องเอาศพอะตรงกลับมากรุงเทพเลย<ม>ปกติถ้าตายระหว่างทางเนี่ยเขาจะได้เวิร์ดไฟท์กับเหมือนถ้าเป็นฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเนะาะก็คือเฮ้ยไม่ไม,ไมไ่ไปต่อแล้วเอากลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบออกมามแล้วก็เออเป็นคนไทยไก็เลยญาติญาติก็ที่บินมาด้วยกันอะ<ม>ก็คือแต่เสียใจคือ,อยังก็ต้องเอากลับไทยเนาะ<ม>แล้ว อีกเกือบเป็นหกเจ็ดชั่วโมงอ่ะเนื้อก่อนนะขอเรียบเรียงแป๊บไม่ได้ตั้งใจอ๋อผม่เนื้อกูก็เชื่อมด้วยนะเะ็นประเด็นกูเชื่องด้วยก็อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องผีบนเครื่องบินแล้วกันเนาะคือเมื่อก่อน10ปีที่แล้วค่ะเคยเป็นแอร์มีไฟหนึ่งบินไปอเมริกามันก็จะนานเนาะสิบสี่ชั่วโมงก็เป็นไฟกลางคืนก็ค่อนข้างที่จะว่างเพราะว่าพูดโดยสารหลับม,มันเป็นลองฮอ a ไฟมากมากแ่เราก็เลยนี้หัวหน้าเราที่เป็นเพ์เซอร์ก็ชวนเรามานั่งกินข้าวกันที่ข้างหน้าชั้นบิสเนสแบบเพอร์เซอร์คือ หัวหน้าลูกเรือ <c oughs> หัวหน้าลูกเรือก็ <c oughs> ชวนเรามาเอ้ยมานั่งกินข้าวพักด้วยกันก่อนเพราะว่าไม่มีอะไรต้องทําแล้วตอนนี้แล้วก็ระหว่างกินข้าวกันจับกลุ่มกินข้าวกันสักพักเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่านีไยเออรู้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันมีเรื่องนะแบบมันมีสตอรี่ที่เล่ามาเมื่อก่อนมันจะมีอ่ามีลูกเรือที่เคยแบบว่าไฟหนึ่งที่เขาแบบเป็นลองฮอลไฟอย่างเงี้ยเหมือนกันไฟกลางคืนเนาะก็ผู้โดยก็จะหลับหมด ผู้ดโ,ดดโดยสารผู้ดโดยสารก็จะหลับหมดเลยทั้งลำก็ลูกเรือก็จะเหมือนเดินเดินถือน้ำอะ่ะแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนคอยคอยมอนิเตอร์ดูความเรียบร้อยในเคบินลูกเรือคนนี้เดินมาจากข้างหลังจากอีโคโนโมีกำลังเดินเดินอยู่บนทางเดินก็มีเหมือนผู้โดยสารอะ่ะเหมือนมาโบกเรียกอะ่ะไม่ใช่กด ปกติเขาจะกดไฟเรียกใช่ไหมคะมถ้าเขาอยากได้อะไร<ม>จะกดคอ l l l i เรียกอ่ะนี่มันจะติ้งนิ่งติ้งหนึ่ง<ม>เป็นไฟอันนี้ก็เหมือนกับแค่เรากาลังเดินอยู่ขเขาก็เหมือนพูดแล้วก็แบบเอ้ยโบกโบกแบโบ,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 โบประมาณว่ากวางเป็นสองแวออกวกวางแบบเอ้ยเอ้ยเธอเนี่ยคือพอดีแบบเป็นฉันน่ะเดินทางมากับสามีสามีพอดีสามีฉันนั่งอยู่ที่8 c ข้างหน้า8 c ก็คือ business class ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับลูกเรืออย่างเราเพราะว่าบางทีสามีภรรยาเขาไม่ได้นั่งด้วยกันสามีเขาอาจจะมาประชุมบริษัทออกค่าตั๋วให้ สามีสามีเขาจะแบบนั่งบิสเนสแต่ว่าภรรยาอยากมาเที่ยวด้วยบางทีต้องออกเงินเองเงี้ยภรรยาก็จะนั่งอีโคข้างหลังก็เป็นเรื่องปกติที่เขาแบบไม่ได้นั่งข้างกันอะไรเงี้ยเนาะนี่ภรรยาก็ผู้หญิงเขาบอกเออเนี่ยฉันแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยฉันแบบ I feel so uncomfortable มากๆช่วยไปบอกสามีฉันที่นั่ง 8C ให้หน่อยว่าแบบภรรยาเขารู้สึกแบบไม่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 โอเคอะไรเงี้ยเาเป็นฝรเป่าเป็นคนจีนใช่ค่ะเป็นคนไต้หวันทีนี้ ลูกเลิกก็โอเคได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่บอกสาม,มีเธอให้นะอะไรเงี้ยเขาก็เดินข้ามไปเพราะาปกติเราจะไม่ค่อยให้ผู้โดยสารของอีโคโนมีข้ามข้าม,ามไปนั่งข้างแบบเดินเดินไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันก็เดินได้แหละแต่ว่าเพื่อความสะดวกเนาะไม่ไม่ไปรบก,กวนผู้โดยสารท่านอื่นข้างหน้าลูกเลิกก็เลยเดินไปให้พอไปถึงที่8 c เนี่ยก็มีผู้โดยสารผู้ชายคนนึงนอนหลับอยู่ก็เลยแบบขออนุญาตไปปลุกเขาแบบสะกิดเบาๆอะ่ะเหมือนแบบเออแบบ ขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็เหมือนตื่นมาแบบงง,งแบบมีอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออพอดีแบบภรรยาคุณที่นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะบอกว่าเขาแบบไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยค่ะคือคุณช่วยแบบไปดูเธอหน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้ผู้ชายก็แบบตื่นคำนั้งง,งงงมึนๆแล้วก็แบบไม่ไม่น่าได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเออภรรยาฉันอยู่ในคาโก้คาโก้คือใต้เครื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันมีความหมายเดียวก็คือ ตายแล้วโหลดมาข้างใต้คือจริงๆเนี่ยเขว่าเขาก็พูดว่า my wife is in the cargo คือใช้ได้สองแบบว่าอาจจะโหลดมาเป็นศพหรือโหลดมาเป็นเท่ากระดูกอัฐิอัอ่าใช่ก็คือเราคือข้างล่างคาร์โก้มันหนาวไงคะมันกัคนโลูลก็คือเหมือนกับว่าแบบเออคงไปดูไม่ได้อะเพราะว่าเมียแบบอยู่ในคาร์โก้อะไรอย่างเงี้ย แอลุกเลยก็ตกใจก็ไม่ไม่ใช่มริงจริงเมื่อกี้เขาบอกเขาบอกฉันจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบวิ่งกลับไปดูที่เดิมแต่ก็คือแบบจําได้ว่านั่งอยู่ประมาณเนี้ยแต่คือตอนนั้นมันมืดแล้วก็มันไม่ได้สังเกตที่นั่งไงคะปกติเราจะจําผู้โดยเป็นเป็นซีดเนาะแต่นี้ก็แบบเฮ้ยฉันจาได้ว่าเขาอยู่ทางนี้คือหาไม่เจอแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นแบบประมาณว่าโหลดมาข้างใต้คาโก้นะแต่คงแบบ หนาวไม่สบายไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยหนาวอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆคือตายไปแล้วอะไรเป็นวิญญาณไปแล้วจะเกิดจะเกิดกับลองหองไฟอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะบางทีก็มีโหลดแต่ว่าถ้ามาเป็นบอดี้ส่วนใหญ่เราจะมีการอินฟอร์มกันอยู่แล้วมีการได้รับแจ้งว่าเออไฟนี้จะมีการโหลดศพนะอ,อะไรอย่างนี้แต่การโหลดศพคือใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากๆซึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เจอบ่อย นั่นหน้าทีหรืออาจจะเป็นคนของบริษัทเองแบบอย่างเช่นกับตันที่ไปเสียอยู่สถานที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นอัฐิค่ะเพราะจะราคาค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าอ๋อสามารถเป็นได้งทั้งสองใช่แต่อาจจะเป็นได้ทั้งสองแบบอัฐิก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งของที่จะเออจะต้องแต่ว่าอนุตกุ้แอร์เขาจไม่รู้อแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นอทิอาจจะไม่ค่อยรู้ค่ะหรือบางทีอาจจะเป็นแค่แบบเก็บมาในกระเป๋าเดินทางอย่างเงี้ยอ่าใช่นนี้เราเขาเราก็ไม่รู้อ่ะใส่องใส่อะไรมาเอออาจจะใส่แค่หีบเล็กๆมาบางทีเราก็ไม่รู้เนาะเขามันโหลดกระเป๋าพร้อมกระเป๋าเดินทางใบอื่นอ่ะแต่บางคนก็อาจจะพกขึ้นมาด้วยมานั่งกอดเดี๋ยวก็มีเคยเจอมานั่งกอดเดี๋ยวก็มีใช่แบบว่าก็คือซื้ออีกที่นั่งหนึ่งคือรัดกดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มี แต่ก็คือเราเราก็อันนั้นเราก็จะได้รับการแจ้งมาก่อนว่าเออวันนี้จะมีการแบบโหลดโกดมาหน้าอะไรอย่างนี้ก็ต้องแล้วเราเป็นเอเชียเนาะสายการบินเราก็ต้องมีการทําความเคารพกันนิดนึงก่อนเออว่ามีการแบบตอนเขาลงเครื่องก็ต้องขอเชิญลงไปด้วยนะอะไรอย่างนี้เดยวกลัวลืมกลัวลืมไม่ลงอะไรอย่างนี้ใช่เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปไปไปรุดอื่นต่ออะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องเล่าค่ะเป็นเรื่องเล่าที่หัวหน้าเคยเล่าให้ฟังอ่ะก็อันนี้แบบ เป็นเรื่องที่รุ่นพี่เล่าเล่าต่อมาอีกทีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องเหตุการณ์ระหว่างแบบไฟล์ลอนดอนกลับมากรุงเทพเนาะแล้วก็เหมือนมีผู้โดยสารเนี่ยเป็นที่เป็นคนไทยเสียชีวิตระหว่างทางที่จะกลับมาไทยพอดีก็คือเลยตัดสินใจที่จะต้องเอาศพอ่ะตรงกลับมากรุงเทพเลยปกติถ้าตายระหว่างทางเนี่ยเขาจะไดเวิร์ดไฟ์กลับ เหมือนถ้าเป็นฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเนาะก็คือเฮ้ยไม่ไม่ไปต่อแล้วเอากลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบออกมาแล้วก็เออเป็นคนไทยก็เลยญาติญาติก็ที่บินมาด้วยกันอะก็คือ <arded S 1> แต่เสียใจคือยังก็ต้องเอากลับไทยเนาะแล้วอีกเกือบเป็นหกเจ็ดชั่วโมงอะคือบินสิบสองชั่วโมงสมมุติเราบินมาหกครึ่งทางคือหกชั่วโมงหลืออีกหกชั่วโมงอะจะเก็บศพไหนแล้ววันนั้นอะพอดีคือไฟค่อนข้างเต็มอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าเก็บ คือจริงๆวันนั้นไม่แน่ใจจริงๆว่าเก็บที่ไหนแต่ว่าก็คือเหมือนแบบในไฟนั้นจําเป็นต้องต้องเก็บไว้เพื่อเพื่อกลับมาถึงไทยให้ได้อะไรเงี้ยให้โดยสารอ่าถูกเขาก็เหมือนส่งล่างที่เป็นแบบกลับมาถึงบ้านเกิดอ่ะทําเพื่อทําพิธีเนาะแล้วทีนี้มันก็เครื่องบินก็พอถึงปลายทางถึงกรุงเทพเนี่ยเขาก็ลําเลียงศพออกเพื่อส่งไปให้ครอบครัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทำพิธีแล้วเครื่องบินก็ถูก นําไปบินต่อเลยโดยโดยปกติเครื่องบินจะถูกแบบว่าบินต่อทันทีอาจจะไม่ได้พักอยู่แล้วปกติเครื่องบินก็จะมาพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลแลเรือ่าแล้วก็เปลี่ยนไฟเปลี่ยนชุดลูกเรือแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางด้วยก็คือเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็จะเป็นแบบอาจจะบินต่อไปไปที่อื่นอะไรอย่างนี้ทีนี้ลูกเรือชุดต่อไปขึ้นมาก็ก็ยังไม่ได้เจออะไรค่ะจนเป็นอีกชุดหนึ่งอีกคือเปลี่ยนไปประมาณสองชุดแต่ยังเป็นลำเดิมนะโดยที่เราปกติอ่ะเครื่องบินมันจะมีรหัส รหัสตัวเลขเครื่องบินอยู่แล้วในใน,ในไฟล์เปเปอร์อของลูกเรือก่อนบินแต่ปกติพวกเราจะไม่อ่านอยู่แล้วเราไม่ได้สนอยู่แล้วว่าว่าจะต้องเป็นลำไหนเรารู้แค่ว่าเป็นเป็นรุ่นเนี้ยที่จะต้องไปโบอิงเจเจเจ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะดูแค่นี้แต่เราไม่จําหรอกว่าไอเจเจ็ดอ่ะมันมีตั้งห้าหกเจ็ดแปดลำเราไม่รู้หรอกว่าลำไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือพอมันเปลี่ยนประมาณสองสามชุดลูกเรือมัคะมันมีลูกเรือชุดหนึ่งขึ้นไปแล้วที่พอดีในนั้นมีรุ่นพี่ที่ค่อนข้างมี มีเซนมีเซนนิดนึงแต่เขาเองก็ไม่รู้ตัวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลำเนี้ยเออมีเป็นลำเดียวกัน,นเป็นลำเดียวกัน,นคือเรารู้แหละในบริษัทเรารู้สตอรี่นี้แต่เราไม่ได้สนว่าเป็นลำไหนพอถึงเวลาปุ๊บเวลาพักเขาเขาก็ขึ้นไปนอนอกับเออขึ้นไปที่ครูบังได้เวลานอนแล้วเขาก็ปีนไต่ขึ้นไปที่ครูบงันนกบงก็เหมือนเจอเหมือนแบบผู้โดยสาร่ะนั่งอยู่ร้องไห้อยู่ในบัง ก็ตกใจเหมือนแบบรุ่นพี่เขาก็แบบเอ้ยคุณเข้ามาในนี้ได้ยังไงอ่ะแบบในนี้มันไม่มีสิทธิ์ให้แบบคนข้างนอกเข้ามานะปกติเป็นความลับมากๆอะไรเงี้ยแต่แบบด้วยความที่เขาก็เหนื่อยมากแบบก็เลยพูดแบบประมาณว่าเชิญแบบขออนุญาตแบบออกไปหน่อด้วยนะคะแล้วก็แบบออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เขาก็ไม่ได้สนใจก็เข้าบังนอนแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ลงมาเล่ามาว่าเฮ้ยเมื่อกี้แบบทําไมมีผู้โดยสารเข้าไปได้อะไรเงี้ยมันเข้าไปได้ยังไงอะไรเงี้ยมันปกติเป็นความลับมากๆเลยนี่อะไรเงี้ย ขเขาก็เลยเฮ้ย hey, พูดดยสานแบบนั่งร้องไห้เนี่ยนะมันก็ผิดปกติแล้วใช่ไหมแล้วก็แล้วทำไมแบบมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในบังได้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มเริ่มมีความสาวสาวท้าวแบบเอ้ผูดสาษาคนไทยหรออะไรเงี้ยเออเปนพูดสารคนไทยแล้วก็เลยเหมือนแบบมันเรื่องมันก็เพิ่งเกิดเมื่อไม่นานนี้ด้วยเนาะก็เลยสาวแบบดูไฟค่ะดูรหัสเครื่องบินอ่ะดูรหรัสเลขรหัสเครื่องบินกับวันที่เกิดเหตุวันนั้นกับลำเนี้ย ก็คือมันเป็นเลขเดียวกันสุดท้ายก็คือเป็นเลขเดียวกันก็เลยแบบเฮ้ยก็เลยแบบมาไอ้นี่กันได้ว่าสงสัยจะไม่ได้ลงไปด้วยไม่ได้เรียกลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าเพราะว่ามันเกิดการันหารมากอาจจะแบบหัวใจวายตายเฉียบพลันพวกเนี้ยมันมันมันซัตเรลี่เลยอ่ะว่าไม่รู้จิตยังเออยังยังไม่รู้ตัวเลยญาณยังรู้ว่าไอ้วิญญาณ ยังรู้สึกตัวว่าเฮ้ยฉันอยู่บนเครื่องบินนะแต่ยังไม่ได้รู้ว่าแต่ว่าทํา,าทไมแบบไป,ป,ป,ปไหนกันหมดหรือ,ปอ,รอเปล่าแบบทำไมฉ<อ>ันอยู่ตรงนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยเหมือนกับเป็นเรื่องเล่าว่าเฮ้ยหรือว่าเขาลืมลงอะไรอย่างเงี้ยแ,แ,แ,แล้วตอนที่เรามาถึงว่าตอนที่คนที่เขาเจอนที่เขาบอกว่า เธอจะออกไปด้วยเขาออกไปเขาก็ออกไปค่ะเขาก็เหมือนเหมือนไต้ลาไปงคาออกไปอย่างเงี้ยหรอมันเป็นมันมันเป็นบันไดปีนเหมือนบันไดเหมือนไเหมือนบันไดลิงอ่ะใช่มันจะต้องปีนจากเหมือนชั้นหนึ่งปีนขึ้นชั้นสองห้องใต้หลังคาอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะว่าเขาตายใช่ใช่เขาอาจจะวันที่ ถึงไทยแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ทําพิธีเชิญดวงวิญญาณลงหรือเปล่าหรืออาจจะแค่แบบนำส่งไปจริงจริงมันก็มีนะคะที่ในเคสที่ทําพิธีแต่ว่าต้องบอกว่าศาสนาพุทธก็หลายนิกายอย่างเนาะของจีนก็อีกนิกายหนึ่งของไทยก็อีกนิกายหนึ่งบางทีเราอาจจะต้องแบบเป็นพระสงฆ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นพระสงฆ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเชิญหรือว่าญาติเอาพาสปอร์ตไปอ๋อแล้วผ่านตมเขาก็ ข้า,า่านตอหมอไม่ได้ไม่ใช่เ <laughs> ข้าประเทศไม่ได้ออไปผ่านต่อมอมันมันใช้เวลากี่ชั่วโมงให้หลังจากที่เขาเสียชีวิตเสียชีวิตอ่ะแล้วไปเจอเขาเนร่างที่เป็นวิญญาณโอ้คนละวันเลยค่ะแล้วหลายไฟด้วย<อ>หลายไฟแล้วด้วยคือเป็นการเชิญอีกหลายไฟเลยอ่ะคือเครื่องํำนั้นคือไปอีกหลายรูทเลยอ่ะจนแบบมาเจอ แบบเซตเซต,ตลูกเรือเซตเนี้ยขึ้นไปซึ่งซึ่งคนนี้อาจจะแบบมีเซตก็ได้ก็ไม่เจออะไรซึ่งอ,อาจจริงอาจจะแบบว่าอยู่มานานแล้วหรือเปล่าไม่รู้ตั้งแต่วันนั้นอ,อะไรอย่างเงี้ยแต่ว,ว่าคือก่อนนั้นไม่มีใครเจอไงคะอาจจะไม่มีเซตหรืออะไรอย่างงี้แต่คือก็จะมีแบบบางคนที่แบบเออเซตแรงมากๆแบบเห็นอะไรเงี้ยเห็นเป็นเห็นจนแบบเออ ไม่ไม่ได้แบบกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาก็ไม่ได้มาแบบน่ากลัวด้วยนะคะหมายถึงรูปลักษณ์เขาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ไม่มารอเออมาแบบเป็นคนปกติก็คงดูยังคงตกใจว่าแบบเฮ้ยฉันตายจริงๆแล้วเหรอแล้วมันก็หลายหลายหลายน่าจะเป็นเดือนอยู่นะคะที่แบบใช่ใช่ค่ะก็เราก็เหมือนกับไปเช็ครหัสเครื่องบินเนาะก็เลยอ้าวมันมันล่ะมันไฟเดียวมันลำเดียวกันแล้วคนเรารู้เราทำพิธี อันนี้ไม่รู้ต่อว่าว่าว่า,วาบริษัทเขายัางไง oh. มันก็คือเราไปทำเองไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่า mm. การที่จะเอาคนแปลกหน้าขึ้นไปบนเครื่องบินก็เรื่องยากไปบวชเป็นพระเนาะไม่ได้ไหมไม่เลย แล้วก็เราพอพอมาเป็นสายการบินต่างชาติเราก็ยิ่งยากอีกไงอ๋อเข้าใจ้วมันสายกานต่างชาติด้วยเออมันไม่ใช่ของบ้านเราอ่ะเออถ้าบ้านเรามันไม่ยากอยู่แล้วใช่แจ้งไปนิดนึงก็เออบอกหัวหน้าช่วยหน่อยอะไรเงี้ยคุยคุยหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็ก็นิดนึงใช่โอเคฝากไอจีเนี่ยครับติดตามได้ที่ไหนฝากติดตาม i อีการนิ่งด้วยนะคะ อของคุณค่าไม่มีอะไรนะไอจีเรา